สวัสดีตอนเย็นจ้ะ อัดวิดีโอ
Yeah.
เดี๋ยวเอาไปโพสต์
Yeah.
วันนี้เก็บได้เท่าไหร่คะคุณแม่ กี่ลังคะคุณแม่ ไม่รู้เลย ตอนนี้แม่กำลังขัดเปลือกจ้ะ ขัดเอาดำๆแยกเอาไปขายต่างหาก วันนี้ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ลังจ้ะ แต่ก็ยังไม่หมด เดี๋ยวยังอยู่ในสวนอีก น่าจะได้สัก10กว่าลังจ้ะวันนี้ แล้วก็น่าจะมีลูกดำๆแบบนี้ เดี๋ยวขัดเอาไว้ขายที่โรงงานจ้ะ น่าจะได้สักลังหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราจะส่งมังคุดจากสวนสดๆไปให้ถึงมือลูกค้าเลยค่ะ อันนี้นะคะดำๆเดี๋ยวจะมาเลือกจ้ะ ก็น่าจะได้สักลังหนึ่งประมาณ นอกนั้นก็จะเป็นสีแดงๆ สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากซื้อไปฝากญาติเนาะ เพราะว่าจะกลับบ้านอีกสัก3-4 วัน 5 วัน 7 วันอะไรเงี้ยจ้ะ หนูแนะนำให้ซื้อสีเขียวๆดีกว่า พอไปถึงนู่นมันก็จะกลายจากแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็กินได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าซื้อแบบนี้ไปแล้วเก็บไว้นานๆ มันก็จะแข็งหรือมันอาจจะสุกเกินไปอะไรเงี้ยจ้ะ มันก็จะอีกรสชาติหนึ่ง แต่สุกเกินไปมันก็หวาน แต่ว่าบางคนก็จะชอบหวานๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยก็9รังในเบื้องต้น แม่กำลังทานคัดแยกค่ะ กำลังทำการคัดแยก นั่งคัด เดี๋ยวสักพักหนูจะช่วยแม่คัดแล้วค่ะ แต่มาถ่ายอัพวิดีโอให้ทุกคนดูก่อน วันนี้ผลงานวันนี้ สภาพ อันนี้ยังไม่เสร็จทั้งสวน <laughs> ได้แค่ครึ่งสวน อันนี้เราก็จะเหลืออีกโละหนึ่งค่ะ มีพนักงานไปขนออกมาจากสวน อีกหนึ่งโละ เพื่อเอาทำการคัดแยกค่ะ นี่ก็ต้นมังคุด <laughs> มะละกอค่ะ ระหว่างรออีกหนึ่งโละ จะถ่ายทุกคนดูว่าวันนี้ได้กี่ลัง อันนี้ก็พริกไทยค่ะ พริกไทย มันทรงลองเซงแรง มันเหมือนจะตาย แต่มันก็มีไอ้นี่เยอะ ก้านเยอะ แต่ว่าใบไม่ค่อยมี อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งพริกไทยค่ะ ที่บ้านนี่เป็น บ้านที่ชอบกินพริกไทยค่ะ เพราะนั้นจะปลูกพริกไทยหลาย หลายต้นมาก มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พนักงานขนส่งของเรา เอามาอีกรถหนึ่งแล้ว เร่งเครื่อง รถซาเล้งคันนี้นี่ อายุเท่านี้ค่ะ อายุอ่อนกว่านี้3 ปี ประมาณ31 ปีแล้ว มอเตอร์ไซค์ห้างคันนี้ มอเตอร์ไซค์ห้าง <laughs> แต่แรงสุดๆ เบาะรุ่น Limited Edition <laughs> 9 ลังแล้วนะก๊อฟ เดี๋ยวเนี่ยรถนี่ก็อีกก็นะ9แล้วก็10 11 12 13 14 ลังค่ะ
15 14 ลัง
วันนี้ทั้งหมด14 ลังค่ะ
เหมือนกัน
ก็14 ลัง 14 ลังก็น่าจะมีลูกที่มันดำๆเอาไปขายที่โรงงานได้สัก2 ถึง 3 ลังค่ะ ก็ประมาณ ลังละ20 โล 60 โลน่าจะใช้ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยจ้า
เดี๋ยวฉี่ก่อน
วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปช่วย แม่ แยกแล้วค่ะ แม่แยก เอาสีดำๆออกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะมาอัพให้ดูเรื่อยๆนะคะข่าวต่อไป